สวัสดีครับคุณผู้ชม มันก็ยังมีคุณนายสารวัตรนะ ชื่อคุณนายเพ็ญแข แกก็นอนไม่หลับมาหลายวันหงุดหงิดหงุดหงิดเดี๋ยวเป็นไมเกรนมั่งเดี๋ยวปวดหัวมั่ง เวลานอนก็พลิกไปพลิกมาแกนอนไม่หลับอ่ะแกก็เลยไปซื้อยา ร้านขายยาข้างบ้าน พอไปเจอหน้าเภสัชร้านขายยา แกก็บอกอาการ ให้เภสัชฟัง บอกว่าดิฉันเนี่ยไม่รู้เป็นอะไรมา 2-3 อาทิตย์แล้ว เวลานอนก็นอนไม่หลับเวลาหลับไปก็สะดุ้งตื่นทุกที นอนหลับไม่สนิทเลย เภสัชเขาก็เลยบอกว่าคุณนายกินยานอนหลับหรือเปล่าครับ ส่วนคุณนายเพ็ญแขก็เลยบอกว่า ฉันกินยานอนหลับ แต่ฉันก็เบื่ออีตอนตื่นนั่นแหละค่ะ พอเวลาตื่นมามันก็สลึมสลือเวียนหัวตึบตึบ มันเหมือนยายังไม่หมดฤทธิ์อะค่ะ ทางเภสัชร้านขายยาก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ คุณนายลองเอา สมุนไพรสกัดเนี่ยของเภสัชมีอย.ด้วยนะ อ่ะลองชิมดูเป็นสมุนไพร น้ำผึ้งมะนาวผสมผงเชอรี่ทราม ลองกินดู แล้วคุณนายเพ็ญแขก็เลยถามเภสัชร้านขายยาไปว่าฉันกินที่นี่ได้ไหม เภสัชก็เลยบอกว่ากินได้ ก็ลองเปิดขวดกินดูสิ อร่อย หวานหวานเปรี้ยวๆนิดๆผสมผงเชอรี่ไทม์มันมีน้ำผึ้งมะนาวอ่ะกินได้ลองกินดูสิ คุณนายเพ็ญแขก็ยกดื่มไปเภสัชเขาก็อธิบายสรรพคุณ ของสมุนไพรว่า คุณนายสมุนไพรอันเนี้ยผ่านอย.นะและเภสัชเนี่ยเขาเป็นคนผลิตขึ้นมา ดีกว่ายานอนหลับเยอะทานไปแล้วเนี่ยเวลาตื่นขึ้นมาเนี่ยก็ไม่ซึม ไม่สลึมไม่สลือ นะมันเป็นสมุนไพรมันไม่ทำร้ายร่างกายถ้าคุณนายจะนอนสักประมาณ10 นาที20 นาทีก็กินซะก่อนเลย กินไม่เกิน10 นาที20 นาทีคุณนายก็ง่วงแล้วนะพอง่วงแล้วคุณนายก็หลับแล้วหลับสนิทหลับสบายนอนตื่นขึ้นมาก็ไม่ปวดหัวไม่สลึมสลือมันเป็นสมุนไพรมันไม่ทำร้ายร่างกายนะคิวฟี่นะคุณนายนี่ รีบๆหาซื้อนะเพราะว่าตอนนี้เขากำลังลดราคาอยู่นะคุณนายลองเอาไปกินดูนะเท่านั้นเองพอเภสัชพูดจบก็มองไปเห็นคุณนายคุณนายก็ยืนหลับคอ ขอกฟีด ขอกฟีด เอาคุณนายไปหลับที่บ้าน ที่นี่มันร้านขายยา คุณนายนี่ ประเดี๋ยวเหอะ ยืนหลับ คริวฟรี น้ำผึ้งมะนาว ผสมผงเชอร์รี่ไทม์